ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นเซนโกกุไดเวอร์กัน ก็ก่อนแรกก็ให้เข้าไป ก็คือไดเวอร์เราเลือกอันนี้ทิ้งไปก่อน กดสามารถกด front page ได้เปลี่ยน front page ไอ้แป๊บนึงครับขอตาฉากก่อนแป๊บนึง เราต้องเริ่มตั้งแต่พระเอกก่อนนะครับเมื่อกี้ผมไปกดผิด โอ้โห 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 นอน
オレンジアームズ。
โอเค โอเคผมขอไปเปิดไฟบ้านก่อนโคตรมืดเลย อุ้ยไปเปิดไฟห้องน้ำ
เซนกูได้เหรอ โอเค
โอเคเปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับ เปิดไฟเรียบร้อยก็โอเค เรามาดูที่พายกันบ้างครับ ทำการล็อกออนครับ สับ ไพเออร์วิสอันดิสแดนเซริ โอเคปิดหน้าต่างก่อน แล้วแม่มาบ่น
มัน
ขอเสียงก็ต้องขออภัยเสียงพี่ด้วย
แค่ตั้ง
พี่มาบ่นโวยวาย อยู่ข้างๆ โอเค อาจคนที่พูดอยู่ก็พีม channel อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วย ทำการล็อกออน ล็อกออน สับ อี ซูชิโตะสปาร์ค มาดูสวิตคอร์ดกันบ้างครับ
Easy.
เรามาดูบานาน่ากัน โลก ไดโนมินาเลียส part นี้เราจะคงรีวิวไปแค่ริวเกนนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเซนไตผมจะเอาแค่ตัวเดียวครับ ไอซัส ทำการล็อกออน จะรีวิวถึงนี้เอ้ยวันนี้เราจะมารีวิวถึงบารอนครับ
โอ้ no
รีวิวถึงบารอนครับบารอน
บาลอน
ย้ำ บารอน
ไม่ใช่
เรามาดูที่มดแดง เราจะเอา
ช่วยด้วยทำให้หน่อย
อันไหน V1
ฮะ
V1
ถุงมือสีขาว
เนี่ย
ถุงมือสีแดงมีสอง
น่าสนใจด้วย
น่าสนใจ แต่นั้นไม่
โอเค ครับผมเรามาดูขายคีโร่คิงกัน
เชอะ
ขาคีโร่คิงเราจะมาคุริสบัตเชโตกันด้วยครับ รอ
โคตรโมโหเลย
โอเค คือสบัตเกต
เฮ้ย โมโห คุณขอชุดจับจ้าบกว่านี้หน่อย ไม่พูดเลยพูดอะไร
เรามาดูคูเรช เรามาดูคูเรชออเรนจ์กัน วิลเลีย อเรชอาร์คานอน ออนสเตจ
โคตรห่วยเลย
ไม่ได้ มาดูมาสไรเดอร์ไดฟ์กัน
ชุดคือสิ่งสำคัญที่สุด
ไปเรามาดูบารอนกันเลย
เรามาดูคิวนะกันเลย
ไดโดนบารอนยอส
ขอจับจ้าบหน่อยสิ
แมงโก้เรามาดูแมงโก้กันบ้าง Lock on. โอเคแมงโก้เสร็จเรียบร้อย มาดูกด save
อันเนี้ย
อันกลาง สวี สวีแล้วมาดูออสกันบ้าง
ที่จะมีที่มีรูปหมาแล้วจะ นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห กดพร้อมกันในหนึ่งเดียว
อันที่มันมีรูปแบบนั้นน่ะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่
ก็มี นี่ใช่ไหม ที่นี่
ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย